สวัสดีครับ อยู่กับทีมงานอัศวินแมคโครอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับน้องเล็กของเรานะครับ รถ อี เอ็กซ์ นะครับ หกสิบขีดหนึ่งนะครับ วันนี้อยู่กับหน้างาน clearing นะครับ clearing อะไรดีหญ้าแล้วกันนะครับ นี้ตานะครับลุงนะครับ เอามาย้ายรถนะครับ เสร็จแล้วกลับบ้านได้ เมื่อวานนี้ก็ clearing แล้วนะว่าเมื่อวานผม clearing ไป วันนี้เหลืออีกสามร่องนะครับ พี่บอลมา clearing ต่อนะครับ คนขับผมนะครับก็จะได้ย้ายรถกลับบ้านนะครับ ไปทอยโคกนะครับ อยู่แถวบ้านนะครับ โคกนะครับ เดี๋ยว ลองติดตามในเพจได้นะครับ อัศวินนะครับ รับเหมา clearing ฝังท่อขุดโคกหนองนานะครับ พิมพ์ไปว่าอัศวินแมคโครนะครับ ก็น่าจะเจอนะครับ หรือจะลองเข้าไปดูที่ใต้ลิงก์นี้ก็มีนะครับ เพจอัศวินแมคโครนะครับ แอร์ก็มีนะครับ เปิดไม่ได้นะครับ ว่าเดี๋ยวต้องกลับไปทำใหม่ แอร์มันมีนะครับทำมันเปิดได้นะครับ แต่ว่ามันไม่เย็นนะครับ มันยังไม่ฉ่ำมันพอได้อยู่นะครับ ไม่รู้ว่าอะไรมันรั่วหรือเปล่านะครับ ต้องกลับไปซื้อที่แว็กมานะครับ แปลงหัวนะครับวันนี้เป็นหัวรุ่นห้านะครับ อี เอ็กซ์ รุ่นห้านะครับ ปกติหัว อี เอ็กซ์ รุ่นหนึ่งนะครับ มันจะเป็นหัวเหลี่ยมนะครับ เหลี่ยมเหมือนคล้ายๆรุ่นหนึ่งนะครับ อันนี้พอผมทำเสร็จเขาก็ปลูกมะพร้าวตามตูดเลยนะครับ ไม่รีบเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็ปลูกไปแล้วนะครับ เหลืออีกประมาณเจ็ดร่องนะครับ ที่ยังไม่ได้ปลูกนะครับ รอชมนะครับ วันนี้ถ่ายตอนเสร็จงานนะครับ ผมทีมงานอัศวินแมคโครนะครับ ร่องหนึ่งก็ตกประมาณเกือบยี่สิบกว่านาทีเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ หญ้าเยอะหญ้าน้อยด้วยครับรถเล็กนะครับ เหมาไว้ราคาตามจริงนะครับ เหมาไว้ไร่ละสี่พันนะครับ สี่ไร่นะครับหมื่นหกนะครับ มันสี่ไร่ฝ่านะครับ แต่ผมเอาแค่สี่ไร่นะครับหนึ่งหมื่นก็ถ้าตีเป็นวันนะครับ ก็วันละเจ็ดพันนะครับ รถใหญ่นะครับ วันละเจ็ดพันนะครับ ส่วนค่าเทรลเลอร์ย้ายมาก็สองขาก็หนึ่งพันบาทนะครับ เอ้ยสองพันบาทนะครับ ก็เป็นรวมกันเป็นหมื่นหกพอดีนะครับ ก็ราคาประมาณนี้นะครับ clearing นะครับสองวันนะครับหมื่นสี่ค่าขนย้ายอีกสองพันก็เป็นหมื่นหกนะครับ แต่ถ้าเหมาเป็นวันก็ เอ้ยเหมาเป็นไร่ก็ไร่ละสี่พันนะครับ แต่ในงานเหมานะครับ เราจะเอารถอะไรมาก็ได้นะครับ รถใหญ่รถเล็กแล้วแต่เรานะครับ นู่นนะครับ ก็ที่ผม clearing ไว้ พี่บอลเพิ่งจะมาสามร่องสุดท้ายนะครับ เทรลเลอร์ก็จอดรออยู่นะครับ นี่ก็เป็นเวลาห้าโมงแล้วนะครับ ห้าโมงเย็นนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทีมงานอัศวินแมคโครด้วยนะครับนานๆจะถ่ายรถเอ้ยถ่ายคลิปทีนะครับ เพราะถ้ามีเวลาไอ้ถ้าตัวเองขับก็จะไม่ได้ถ่ายนะครับ ไม่มีคนถ่าย ใครอยากได้พูดรถผมบ้างครับคันนี้ ไม่มีโหลดนะครับเปลี่ยนตัวเดินเปลี่ยนเป็น ของโคมาสุแล้วนะครับหกสิบรุ่นห้าหกสิบรุ่นหกนี้ใส่กันได้หมดนะครับ เปลี่ยนไปข้างหนึ่งนะครับ ก็ถ้าใครเห็นในเพจก็จะรู้นะครับว่าตัวเดินมัน แรงจัดไปหน่อยนะแตกเลยนะฮะ อาร์มยาพิเศษนะครับ <laughs> ซื้อมามันก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ปุ้งกี่ก็เล็กน่ารักกระทัดรัดดีนะครับปุ้งกี่นึกว่าจอบนะฮะ ก็ถ้าผมขึ้นขับรถร้อยยี่นะครับแทนพี่บอลนะแล้วมาขับรถเล็กมันก็จะหงุดหงิดสักพักหนึ่งนะ ตักไปตักมาโอ้หงุดหงิดเลยนะฮะปุ้งกี่ นึกว่าจอบว่าจอบขุดเร็วกว่านะฮะ ปุ้งกี่มันแค่ห้าสิบห้าเซนมั้ง น่าจะประมาณห้าสิบห้านะฮะ ก็เดี๋ยวรอนะครับจะทำปุ้งกี่ใบใหม่นะ ให้มันใหญ่กว่านี้นะครับถ้ายังไม่ขาย ถ้าใครอยากได้นะครับไปนะครับ มีเอวหลวมนะครับตรงเอาเอวหลวมนะครับตัวเดินดีนะครับ ถ้าขายสี่สิบนี่ลองมาดูรถได้นะครับ สี่แสนนะ ดีทุกอย่างนะครับ ก็ลองดูการทำงานดูนะฮะ นี้เราก็เร่ง เร่งปกติที่เราเร่งทำงานนะฮะ น้ำมันกินวันละไม่เกินสามถังนะฮะ วันนี้ ตอนนี้ผมเติมอยู่ที่ พันหกมาได้สามถังพอดีนะฮะแต่ว่าผมเติมแค่สองถังนะ สองถังผมอยู่ได้ยันเย็นนะฮะแปดชั่วโมงนะฮะ ก็ที่ทำแล้วเดี๋ยวพาไปดูนะครับ เคลิ่งเคลิ่ง เคลิ่งหญ้ารกๆนะครับปลูกมะพร้าวนะครับ ที่เป็นที่ยาวนะครับสิบไร่นะครับ แต่ว่าเขาทำโรงงานก็เหลือประมาณสี่ไร่นะฮะ โอ้ เบบี้ เนี่ยครับพี่บอลตั้งแต่ร่องนกกระยางนะ กระยางเนี่ยเยอะๆนะ ร่องนั้นนะ สิบล้อจอดอยู่นู่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทีมงานเซนมาโคด้วยนะครับ มันไม่ได้เจาะแผงข้างนะครับ จะต้องไปเจาะแผงข้างนะมันระบายความร้อนมันระบายไม่ทันนะ เลยเปิดฝากระโปรงขับนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวก็จบไปที่แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ งานก็ประมาณนี้เสร็จงานนะครับก็เก็บขึ้นขล้อมหมดเนี่ยฮะขล้อมยาวนี่ฮะ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ